ตอนที่ 9 สะพานสู่ความตาย กองไฟน้ำมันก๊าซที่ลุกโชนเมื่อครู่ เริ่มมอดลงแล้ว เปลวไฟเต้นตะริกอ่อนแรง เผยให้เห็นเงามืดของฝูงหนูผีขนาดใหญ่ ที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกครั้ง เร็วเข้าไกล เราต้องข้ามไป อัคคีตะโกน เขาวิ่งนำไปที่สะพานไม้เก่าคร่ำครา มันเป็นเพียงท่อนไม้กลมๆสองสามท่อน ที่ผูกยึดกันด้วยเชือกเถาวัลย์เก่าๆ พาดข้ามเหวลึกเบื้องล่าง เสียงน้ำไหลเชี่ยวแว่วขึ้นมาจากก้นเหวที่มืดมิด สะพานนี้มัน ไกลก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างลังเล แค่ดูก็รู้ว่าไม่มั่นคง ไม่มีทางเลือก อัคคีบอก ถ้าเราอยู่ตรงนี้อีกไม่กี่นาทีเราก็กลายเป็นอาหารหนู เสียงชีดๆของหนูผีดังใกล้เข้ามา ฝูงหนูตัวแรก เริ่มพุ่งฝ่าเปลวไฟที่มอดลง พวกมันกระโดดข้ามกองไฟด้วยความบ้าคลั่ง เขี้ยวที่ยาวเฟื้อย ดูน่าสยดสยองภายใต้แสงไฟที่ริบหรี่ ไปไกล อัคคีตัดสินใจ เขาตามอัคคีขึ้นไปบนสะพานไม้ สะพานสั่นสะเทือนทุกครั้งที่พวกเขาลงน้ำหนัก เสียงไม้ลั่นเอียดอาดดังราวกับจะขาดผึ่งทุกเมื่อ อัคคีพยายามก้าวเท้าอย่างระมัดระวังไปทีละก้าว แต่ไกลที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากยาพิษ กลับทรงตัวได้ลำบากกว่า คลื่น แกรก ไม้กระดานผุๆแผ่นหนึ่ง หลุดออกจากโครงสะพาน อัคคีต้องรีบคว้างแขนไกลไว้แน่นเพื่อไม่ให้เขาตกลงไปในเหว ผู้กองระวัง อัคคีตะโกน ผมรู้ ไกรตอบเสียงหอบ เขาพยายามก้าวข้ามช่องว่างที่อันตรายนั้นไปอย่างระมัดระวัง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็เกิดขึ้น จากความมืดมิดเบื้องล่างของเหว เสียงร้องอันน่าขนลุกก็ดังขึ้น วีดมันไม่ใช่เสียงสัตว์ที่อัคคีเคยได้ยิน มันเป็นเสียงที่เหมือนกับการเสียดสีของเหล็กกับหิน แต่มีความแหลมสูงจนบาดแก้วหู และมันกำลังเข้าใกล้มาอีกแล้ว อะไรอีกเนี่ย ไกลสะบด แสงไฟจากคบเพลิงของอัคคีส่องไปไม่ถึงก้นเหว แต่เขาก็เห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อัคคี เร็วเข้า ไกลเร่ง พวกเขาวิ่งสุดแรงเกิด ไม้บนสะพานสั่นคลอนอย่างรวดเร็ว หนูผีจากด้านหลังก็เริ่มตามมาทัน พวกมันวิ่งขึ้นมาบนสะพานที่กำลังสั่นคลอน ตอนที่ 10 เงาแห่งเหว สะพานไม้ทั้งสะพานกลายเป็นสมรภูมิแล้ว ด้านหน้ามีเหวที่มืดมิดและสิ่งมีชีวิตลึกลับที่กำลังคลืบคลานขึ้นมา ด้านหลังมีฝูงหนูผีที่หิวโหย พร้อมที่จะฉีกฉกาจเข้าเป็นชิ้นๆ ยิงไปที่สะพาน ยิงไปที่เชือก อัคคีตะโกนบอกไกร ไกรเข้าใจทันที เขากระหน่ำยิงปืนพกใส่เชือกเถาวัลย์ที่ยึดสะพานไว้ ปั้งปั้งปั้ง เชือกขาดผึ่งไปหนึ่งเส้น สะพานเอนกระเทเร่ ฝูงหนูผีที่วิ่งตามมาด้านหลัง ตกลงไปในเหวหลายตัว เสียงกรีดร้องของพวกมันดังแว่วลงไปในความมืด แต่การทำลายสะพานก็ทำให้การทรงตัวของพวกเขาเองเป็นไปได้ยากขึ้นอีก อีกนิดเดียว อัคคีหันไปมองปลายทาง พวกเขาอยู่ห่างจากอีกฝั่งไม่ถึง5 เมตรแล้ว ทันใดนั้น เสียงหวีดแหลมก็ดังสนั่น พร้อมกับร่างเงาขนาดใหญ่ที่พุ่งทะยานขึ้นมาจากเหว มันคือสัตว์ประหลาดคล้ายค้างคาว แต่มีขนาดมหึมาเท่าเครื่องบินปีกเดียว ปีกของมันเป็นหนังสีดำทะมึน กรงเล็บแหลมคมยาวเป็นฟุต ดวงตาสีแดงฉานราวกับถ่านไฟที่ลุกโชน แผ่รัศมีแห่งความตายไปทั่วบริเวณ ไอตัวบินได้ ไกรสบถ สัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง มันไม่ได้สนใจอัคคีและไกร แต่มันพุ่งเป้าหมายไปที่ฝูงหนูผีที่อยู่บนสะพาน ชึก กรงเล็บอันคมกริของมันตะครุบหนูผีไปหลายตัว ฉีกฉกาจพวกมันออกเป็นชิ้นๆกลางอากาศ เสียงกรีดร้องของหนูผีดังสนั่นก่อนที่จะเงียบหายไปเมื่อพวกมันถูกลากขึ้นไปสู่ความมืด มันไม่ได้อยากกินเรา อัคคีพูดเสียงสั่น มันอยากกินหนู แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น สัตว์ประหลาดบินอยู่รอบสะพานอย่างดุร้าย สร้างแรงลมพัดกระหน่ำจนสะพานยิ่งสั่นคลอน ไกรต้องใช้ปืนยึดกับไม้สะพานไว้แน่นเพื่อไม่ให้ปลิวไป อัคคีคว้านเถาวัลย์ที่ห้อยลงมาจากฝั่งตรงข้าม ดึงตัวเองข้ามไปอย่างทุลักทุเล วีด สัตว์ประหลาดบินได้เปลี่ยนเป้าหมาย มันพุ่งเข้าหาอัคคีที่กำลังโหนเถาวัลย์กลางอากาศ อัคคีไกรตะโกน ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย อัคคีตัดสินใจปล่อยมือจากเถาวัลย์เขาทิ้งตัวลงสู่ความมืดมิด พร้อมกับร่างของสัตว์ประหลาดบินได้ที่พลาดเป้าไปเพียงนิดเดียว อัคคี เสียงไกรตะโกนดังแว่วลนมา อัคคีหล่นลงไปเพียงไม่กี่เมตร ก็พบว่าเขาไม่ได้ตกลงไปในก้นเหว แต่ตกลงมาบนรังของสิ่งมีชีวิตประหลาด มันเป็นชั้นหินที่ยื่นออกมาจากผนังเหว ปกคลุมไปด้วยกิ่งไม้แห้ง ซากสัตว์เล็กๆ และเปลือกไข่ขนาดใหญ่ สีขาวขุ่นหลายฟอง เสียงวีดดังของสัตว์ประหลาดบินได้ยังคงดังอยู่เบื้องบน มันวนเวียนอยู่รอบสะพาน และเริ่มมองหาเหยื่อที่หายไป อัคคีซ่อนตัวอยู่ใต้ซอกหิน หายใจรวยรินอย่างหวาดกลัว ไม่กี่นาทีต่อมาไกรก็ไต่เถาวัลย์ตามลงมาอย่างทุลักทุเล เขาล้มลงข้างอัคคีอย่างหมดแรง บ้าชะมัด คิดว่าตายไปแล้ว ไกรบ่นเสียงแห้ง เราอยู่ในรังของมัน อัคคีชี้ให้ดูเปลือกไข่ขนาดใหญ่ สัตว์ประหลาดบินได้ตัวเดิมลดระดับลงมา มันร่อนลงบนรังของมันเองอย่างแผ่วเบา มันเป็นตัวแม่ มันใช้กรงเล็บที่มีซากหนูผีอยู่ในมือ เขี่ยไปที่เปลือกไข่ฟองหนึ่งอย่างอ่อนโยน ราวกับกำลังป้วนอาหารให้ลูกอยู่ พระเจ้าช่วย ไกรพึมพำ พวกเขาถูกต้อนจนมุมในรังของสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ เราจะทำยังไงดี อัคคีถามเสียงสั่น ไกรไม่มีคำตอบ เขากำปืนในมือแน่น แม้ว่ากระสุนจะเหลืออีกไม่กี่นัดก็ตาม ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากปากถ้ำบนผนังเหมที่สูงขึ้นไปอีก แกรก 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 มันเป็นเสียงที่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าของผู้พิทักษ์ ดูเหมือนว่าพวกมันจะตามพวกเขามาถึงตรงนี้แล้ว ไม่ว่าจะปีนป่ายมาด้วยวิธีการใด พวกเขากำลังถูกโจมตีจากทุกทิศทาง สัตว์ประหลาดบินได้ ผู้พิทักษ์ และอีกไม่นานก็อาจจะเป็นพวกหลงด้วย ตอนที่ 12 ทางสู่เบื้องล่าง เสียงฝีเท้าของผู้พิทักษ์ดังใกล้เข้ามาจากปากถ้ำด้านบน สัตว์ประหลาดบินได้ที่กำลังป้อนอาหารลูกในรังก็ส่งเสียงหวีดแหลมอย่างไม่พอใจที่ถูกรบกวน เราต้องไปจากที่นี่ อัคคีตัดสินใจ เขามองไปรอบๆรัง ทางรอดเดียวคือการลงไปด้านล่าง ลงสู่ก้นเหวที่มืดมิด และไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง แต่ก่อนอื่น ต้องล่อมันไปก่อน ไกรพูด เขาสูดหายใจลึกๆ แล้วตะโกนสุดเสียง เฮ้ย ไอ้ค้างคาวบ้านนอก เสียงตะโกนของไกรดังสะท้อนก้องทั่วเหวทำให้สัตว์ประหลาดบินได้ตัวแม่หันขุบมาด้วยความโกรธ ดวงตาสีแดงฉานของมันลุกโชน มันส่งเสียงหวีดแหลมและแผ่ปีกกว้างพร้อมจะเข้าโจมตี ไปทางนั้น อัคคีชี้ไปที่ช่องว่างเล็กๆ ใต้ขอบรังที่พอจะมุดตัวลงไปได้ พวกเขาต้องเสี่ยง เมื่อสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาไกรก็ยิงปืนใส่ผนังหินใกล้ๆ มันปั้ง สร้างเสียงดังและสะเก็ดหินกระเด็นทำให้สัตว์ประหลาดเสียจังหวะไปครู่หนึ่ง พอแค่นั้นอัคคีและไกรไม่รอช้า พวกเขามุดตัวลงไปในช่องว่างแคบๆดิ่งลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่างของก้นเหว เสียงหวีดแหลมของสัตว์ประหลาดบินได้ดังไล่ตามมาติดๆ พร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักๆของผู้พิทักษ์ที่เริ่มปรากฏตัวออกมาจากปากถ้ำด้านบน พวกเขาดิ่งลงสู่ก้นเหวที่เต็มไปด้วยหมอกจางๆ และความเงียบสงัด อันน่าขนลุก ราวกับกำลังดิ่งลงสู่ใจกลางของโลก แล้วเท้าของพวกเขาก็แตะลงบนพื้นหินที่เปียกชื้น ก้นเหวนี้กว้างใหญ่กว่าที่คิด อากาศเย็นเฉียบ มีเสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ และกลิ่นอับของดินและน้ำที่เจือด้วยกลิ่นประหลาดบางอย่าง คล้ายกับกลิ่นโลหะสนิมปนกับกลิ่นสาบของสิ่งที่ตายไปแล้วนับศตวรรษ อัคคีเปิดไฟฉาย และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เบื้องหน้าของพวกเขาคือ ทางเดินที่ถูกสร้างขึ้นจากหินที่เรียงตัวกันอย่างประณีต แต่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสจนแทบไม่มองเห็น นี่คือทางเดินที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ หรือสิ่งอื่นใดมานานนับพันปี ไกรอัคคีพูดเสียงแหบ เราเข้าสู่ใจกลางของนครอสุราแล้ว